กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายวิลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาเจาะลึกดูซิว่าแนวคิด ของสมาคมพัฒนาการขายตรงไทย มีแผนการรบจะควบรวมหรือจะนำพา หมู่มวลสมาชิกก้าวไปสู่เวทีโลกหรือ เวทีอาเซียนอย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับ เอางี้ด็อกเตอร์
ครับ
ปัจจุบันนี้โลกไร้พรมแดน
ครับ
แนวคิดของสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยนี่ ยังอยู่กับเมืองไทยอย่างเดียวนี่เพียงพอหรือยัง
ครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ การรวมตัวกันเนี่ย
ครับ
นำไปสู่โอกาส นะครับคือการที่เขามาร่วมมือกันเนี่ยบางคนก็คิดว่าเอ๊ะเขาจะไปร่วมกันทำไม
อืม เออ
คือทุกคนก็มองว่ามันเป็นโอกาสของแต่อีกคนหนึ่งนะฮะ
เออเออ
หลายคนก็เริ่มมาพูดว่าวันนี้ขายไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ความร่วมมือนั้นเป็นการเพิ่มผู้บริโภคนะครับที่เขาบอกมีประชากรรวมกันในอาเซียนนะครับประมาณ500ล้านเนี่ย
ครับ
ถามว่า10ประเทศเนี่ย500ล้านเนี่ย มีประชากรขนาดนี้เนี่ย มันมีกำลังซื้อไหมมี
อืม
แล้วทุกคนก็คิดว่าเอ๊ะดีนะเราจะได้มีโอกาสไปขายของให้ต่างชาติ
อืม
นะครับแต่ในบางประเทศเขาก็คิดว่าก็ดีนะเขาจะได้มีโอกาสมาขายให้เราเห็นไหมครับก็มีอยู่สองมุมมองว่า
ครับ อ่า
ระหว่างเราบุกออกไป กับตั้งรับให้เขาวิ่งเข้ามาหาเรา
ครับ
มันทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นโอกาสนะครับ
เออ
ในแง่ของการลงทุนเนี่ย แต่ละประเทศก็จะได้ประโยชน์ว่าเอาละถ้าวันนี้ไปเชิญเข้ามาลงทุน การลงทุนก็เป็นประโยชน์กับประเทศนั้นๆที่มีผู้ที่สนใจมาลงทุนก็ได้เงินมาลงทุนทำให้การลงทุนในประเทศเวลามีการลงทุนก็ได้สร้างงานสร้างเงินถูกไหมครับไอ้ส่วนเขาจะได้กำไรและขนเงินกลับไปมันก็อีกเรื่องนึงก็เลยก็เป็นการขาดดุลและขนเงินกลับไป
ครับ อืมอืม ครับ
แต่รัฐบาลเองก็หวังไว้อย่างยิ่งว่าที่จะเป็นการขายสินค้าเป็นการ ก็เรียกว่ามีความเข้าใจตกลงร่วมกันในการเอาสินค้าไปขายออกเหมือนกันนั้นก็เราก็ต้องบุกไปประเทศเขาเหมือนกัน
อืม
มันก็เป็นการแลกเปลี่ยนการค้าก็เกิดการพัฒนาเกิดการสร้างงานสร้างเงินเพิ่มขึ้น
ครับ
อันนี้เรียกว่ากรอบความเข้าใจเรียกว่าความตกลงร่วมกันในการทำการค้าระหว่างกันในกลุ่มอาเซียน
อืม
นี่เขาเรียกว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นความร่วมมือระหว่างกันที่บอกว่าใครร่วมมือเรื่องไหน
อ่า
อย่างประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เป็นความร่วมมือทำเรื่องของการบินเพราะเป็นศูนย์กลางการบินนะฮะ กับเรื่องของ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะฮะเรื่องของ อะไรที่มันเป็นเรื่องที่เป็นจุดเด่นของเรานะฮะ สิ่งเหล่านี้นะครับเรื่องของเกษตรเรื่องอาหารก็เป็นประโยชน์เป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหอกที่เรานะฮะใช้ในการทำธุรกรรมทำธุรกิจกับต่างชาติอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสสำหรับคนที่ในประเทศแต่ละประเทศที่จะรู้จักใช้โอกาส
ครับ
ในการสร้างประโยชน์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบอกเอ๊ะเราจะประโยชน์ตรงไหนล่ะถ้าวันนี้มีประชากรเพิ่มขึ้นในโอกาสที่เราจะได้ทำธุรกิจออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ
ฮะ
เราจะทำยังไง อย่างตอนนี้นะผมก็มีนโยบายเชิงรุกวันก่อนเรามีการจัดงานร่วมกับสคบเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีโอกาสประสานกันนะครับว่าเราจะออกนโยบายเชิงรุกอาจจะเป็นผู้นำอาเซียนเรื่องขายตรงก็ได้
ก็คือในนามสมาคม
นะครับ ครับใช่ครับ
อ่า
เราก็คิดว่าเราก็จะไปทำโรดโชว์ละ
จะทำไงทำไง
ก็
ไปเองเลยหรือไปกับ
กำลังเป็นการประสานงานกันนะฮะ
กับภาครัฐ
ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเกิดขึ้นก็สามารถทำให้เป็นการบุกไปข้างหน้า
อ่า ครับ
นะครับก็อาจจะเป็นการไปนำเสนอ
อืม
ชวนเข้ามาลงทุนเราเองก็เอาบริษัทของเราไปลงทุนกับเขา
ครับ
ก็คือเป็นเปิดช่องทางให้เรานั้นเนี่ยมีความ ง่ายต่อการไปขยายธุรกิจไม่ใช่ว่าเรานั่งรอ
เออ
นะฮะภาครัฐเองก็อาจจะไปเชิญชวนเข้ามาเราเองก็บุกออกไปเพื่อไปขอโอกาสในการไปทำธุรกิจเขา
ครับ
พอมีความร่วมมือระหว่างกันเนี่ย ถามว่ามันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเอกชนไหมที่จะไปทำธุรกิจ
อืม
ก็ดีกว่าเดินไปเองถูกไหม
ครับ ปกติหลายๆบริษัทเขาก็ไปเปิดเดี่ยวๆอยู่แล้วไอ้ตรงนี้มันดีหรือไม่ดีอย่างไร
ครับ ดีครับเพราะว่าเวลาไปในเป็นหมู่คณะไปในนามของรัฐบาลเนี่ย
อืม เออ
มันมีอะไรที่เขาเรียกว่าตัวช่วยเยอะ <coughs> ต้องบอกว่ามีโอกาสในการประสานงานมีโอกาสในการขอคำแนะนำ
อืม
ความช่วยเหลือระหว่างรัฐต่อรัฐเห็นไหมฮะ
ครับ
รัฐบาลก็รับรองไปรัฐบาลนู้นก็เห็นว่าไปในนามของรัฐบาลก็เปิดช่องให้
อืม
จะขออะไรอนุญาตก็ง่ายเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
นี่คือกรอบความร่วมมือกันไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไร
เออ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์
ครับเพราะอย่างหลายบริษัทไปเปิดบริษัทขายตรงต่างประเทศเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องนู้น
ครับ ครับ
มีปัญหาเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดไปในนามหมู่คณะโดยที่หน่วยรัฐบาลนำร่องไปนี่พูดง่ายๆจะดีกว่าว่างั้นนะ
ก็มันง่ายกว่า
อืม
ในเมื่อเขามีกรอบความร่วมมือกันแล้วเนี่ย
ครับ
เราทำไมไม่ใช้เกิดประโยชน์
ฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ
พูดถึงความร่วมมือก็คือคำว่าร่วมมือก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า
เออ
ทางรัฐบาลต่างประเทศก็พร้อมความร่วมมือไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรที่มันเป็นประโยชน์เป็นเชิงสร้างสรรค์เป็นเชิงการค้าเนี่ย
ครับอืม
เขาพูดถึงแล้วว่าการค้าเสรีเนี่ย
ครับ
อะไรที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยมันก็จะลดลงไป
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสในแง่ของการใช้ประโยชน์ของเรื่องของก่อความร่วมมือระหว่างกัน
เออ
นะฮะ สิ่งเหล่านี้สะท้อนกลับมาในแง่ที่ว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดมีความร่วมมือระหว่างประเทศแล้วเราเองในสมาคมก็ร่วมมือกันในฐานะผู้ก่อการร่วมกัน
อืม เออ
บางครั้งบางบริษัทอาจจะด้อยเรื่องนี้บางบริษัทแข็งเรื่องนี้มันก็แชร์กันได้ก็เกิดประโยชน์ตลาดมันก็ไปด้วยกัน
อืมอืม ครับ
ถูกไหมครับ
ก็สรุปว่าสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยตอนนี้อยู่ระหว่างหารือกับภาครัฐ
ครับ
ก็คือหน่วยรัฐบาลนั่นแหละ
ครับ
ที่ดูที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เพื่อที่หาลู่ทางไปด้วยกันไปเปิดตลาด
ไปด้วยกัน เจอตลาดเลย
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นโอกาสเพราะฉะนั้นหลายท่านนะอาจจะเอ๊ะเราจะไปต่างประเทศเอาละครับถ้าอยากจะไปทำตลาดต่างประเทศแล้วก็ยังไม่มีรู้จะไปยังไง
ครับ อ่า
ติดต่อมาที่สมาคมก็ได้เดี๋ยวเราจะรวบรวมพนักเรียกว่าคณะ
ครับ คณะ
ผู้ที่สนใจอยากไปลงทุนการค้าระหว่างประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยไปเปิดสาขาเราก็ยินดีสนับสนุนแล้วก็ช่วยท่านให้เข้า
อ่า
มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีโอกาสไปสู่เวทีอาเซียนได้ง่ายเพราะว่ารัฐบาลก็ส่งเสริมอยู่แล้ว
ครับ อ่า
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์
ยิ่ง
ครับ
รัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยนะคุณวรวัฒน์เนี่ย
ครับ ครับ
ให้เขาเรียกพร้อมที่ให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมขายตรงนี่เต็มที่อยู่แล้ว
วันก่อนเราได้พาคณะนะฮะ
อืม ครับ
ไป พบแล้วก็ขออนุญาตปรึกษานะฮะแล้วก็ขอนโยบายท่านก็ให้ข้อคิดดี
แลกเปลี่ยน อืม ครับ
นโยบายท่านบอกว่าวันนี้ธุรกิจต้องติดดาว
อืม
ก็คือพยายามนึกถึงว่าจะให้ดาวก็คือให้เขาเรียกว่าสตาร์สัญลักษณ์ที่ความเป็นมาตรฐานเนี่ยให้กับผู้ประกอบการหรือว่าธุรกิจไหนที่มีมาตรฐาน
อืม อ่า
ผ่านกฎเกณฑ์ก็ให้ดาวไปเลย
อืม
ถามว่าทำไมต้องให้ท่านบอกว่าท่านให้ข้อคิดดีบอกว่าวันนี้ถ้ามีมาตรฐานเนี่ยเวลาออกไปต่างประเทศ
ครับ
วันนี้ก่อความร่วมมือระหว่างอาเซียนร่วมกันเนี่ยไม่ใช่ว่าให้นั่งรับและให้เขาวิ่งมาหาเรา
อืม
เราต้องบุกไปหาเขาเพื่อให้เกิดก่อเกิดรายได้เกิดงาน
ครับ
อันนี้การออกไปก็ต้องมีมาตรฐานก็ต้องมีการรับรองรัฐบาลก็ให้ดาวไปสิ ถ้าทำได้
อืม ครับ
ประเทศเราก็มีโอกาสง่ายในการขยายไปต่างประเทศเห็นไหม
ครับเออ
นี่รัฐมนตรีท่านยังมีความเข้าใจเลย
ครับ
นะนี่ผมฟังอย่างนี้ผมบอกอย่างนี้ชื่นใจถ้ามีคนที่มีความเข้าใจเรื่องการค้าการลงทุนเนี่ย
ครับ เออ
อย่างนี้อุตสาหกรรมก็เติบโตได้แล้วก็ไปได้ดี
ครับ
นะฮะ
แต่ที่แน่ๆท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่นะจะมีข้อมูลใหม่ๆอยู่ประเด็นหนึ่งนะแต่นี่ผมไม่ทราบข่าวยังไม่เป็นข่าวนะฮะวงลึกเลยบอกว่าการติดดาวเนี่ยสคบเนี่ยน่าจะเป็นแม่งานในการให้ไอ้ตรงนี้หรือทราบผมก็ไม่ทราบนะ
ครับ ครับ ครับ
มีมูลไหมตรงนี้
ตรงนี้ก็มีมูลอยู่นะฮะก็ได้ปรึกษาได้คุยกันไม่ฮะเราก็
อาจจะเลือกบริษัทดีเด่นด้านนู้น เออ
ได้รับคำ
ครับ
แนะนำหรือว่าได้รับคำขอคำแนะนำไป
เออ
ว่ามาตรฐานมันจะอยู่ตรงไหนอย่างไร
ครับ
อันนี้เราก็ได้คุยกันอันนี้ก็ขออนุญาตไม่พูดเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์
นิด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 
<laughs> นิดๆนะก็คงเป็นเกณฑ์ที่ต้องกำหนดกันมาซึ่ง
อ่า
ดูว่าคำว่ามาตรฐานเนี่ยอะไรคือมาตรฐาน
มีอะไรบ้าง
เช่นบริษัทนะครับที่สินค้านั้นมีใบอนุญาต
อ่า
มีมาตรฐานถ้าเป็นสินค้าก็ต้องมี
ครับ
มาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมาตรฐานของอย.อย่างอย.เขาบอกก็ต้องมีมาตรฐาน
อ่า
GMP
ครับ
เดี๋ยวนี้ GMP ก็ไปถึง GMP อาเซียนแล้วในแง่ของสินค้าก็คือมีใบอนุญาตมีมาตรฐาน
อืม
ประการต่อมาคือเรื่องบริการนะครับที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าบริการดีมีคำยืนยันว่าไม่เคยถูกร้องเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
อืม
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของการบริการที่อยู่ในคำมั่นสัญญาของกฎหมายที่กำหนดนะครับ
ครับ
เรื่องของ การทำธุรกรรมนะครับที่ผ่านมาก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด
เออ ฮะ
นะฮะแล้วก็เรื่องของคำรับรองเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาก็สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่ามีมาตรฐานที่ทำให้เชื่อได้ว่าไม่ได้เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค แล้วก็พร้อมที่จะทำให้ผู้บริโภคนั้นได้ประโยชน์จริงๆก็เรียกว่าก็ดูพฤติกรรมที่ผ่านมาแล้วก็ดูถึงแนวทางดูนโยบายดูสิ่งที่ได้รับอนุญาตผ่านมาว่าเป็นยังไงครับอันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์มาตรฐานพื้นฐานนะครับ
ครับ อืม
ถ้าข้อสำคัญเนี่ยนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าบริษัทสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีสิ่งที่เป็นมาตรฐานเช่นมีสาขามีระบบมีเทคโนโลยีมีสินค้าชัดเจนแล้วก็มีเรื่องของ แบบแผนงานคือคู่มือสิ่งที่นำเสนอแล้วเชื่อได้ว่าสิ่งที่นำเสนอนั้นเป็นมาตรฐานอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเกณฑ์ที่ทำให้
ครับ เออ
เชื่อได้ว่าที่ทำธุรกิจเนี่ยนะครับ สามารถจะได้รางวัลได้แล้วก็ได้มาตรฐานที่จะนำไปสู่การส่งออกหรือการไปสู่เวทีอาเซียนโดยไม่ยากนะครับอันนี้ก็
อืม ก็แสดงว่าสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยเนี่ยพยายามทำงานร่วมกับ
ครับ
หน่วยงานรัฐอย่างใกล้ชิด
ครับ
เขาเรียกว่าเดินคู่ขนานกันไป
ครับ
นี่คือกลไกเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็เป็นสิ่งที่เราพยายามสนับสนุนแล้วก็
อืม
ช่วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองว่าประโยชน์ตรงไหนในการทำสมาคมคือการเสียสละที่จะเข้าไปช่วยงานนะฮะต้องเรียนอย่างนี้ว่าการเข้าไปเนี่ยเป็นการเสียสละ
ครับ
นะครับเพราะว่าทำก็ไม่ได้มองเป็นประโยชน์ส่วนตนแต่ต้องมองว่าประโยชน์ส่วนรวม คนส่วนใหญ่จะได้ประโยชน์ตรงไหน แล้วก็ทำเรื่องนั้น
อืม
พร้อมกับสนองนโยบายของภาครัฐว่ารัฐบาลหรือว่าแนวนโยบายอยากจะไปยังไงเป็นการส่งเสริมเป็นการสนับสนุนพร้อมกับมีกรอบของคำว่ามาตรฐานที่จะทำให้ความเสียหายไม่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น วัตถุประสงค์เป็นนโยบายที่เราเนี่ยนะทำมาโดยตลอดแล้วก็ทำให้เห็นว่าที่เราทำไปเนี่ยมันเป็นประโยชน์จริงๆนะไม่ทำให้เกิดความเสียหายนี่ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเองก็มองแล้วก็ภาครัฐเองก็เห็นด้วยแล้วก็ให้การสนับสนุนมาครับ
ครับ ครับครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ การทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงยุคใหม่นะครับ จะอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ได้อีกต่อไปครับต้องรวมกลุ่มเป็นหมู่คณะถึงจะเกิดพลังพลังเครือข่ายต้องอาศัยผู้คนฉะนั้นเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณครับดร.สมชายหัชรีลานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยพลิกฟ้า พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร 02 975 5858
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันคริสกิตภักดิ์หัชรีละหานะคะ ในรายการรวยเลือกได้นะคะทาง INTV ค่ะ นะคะ ก็ปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องของความสวยงามนี่หลาย ๆ ท่านนี่คงแพ้กันไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะคุณสาว ๆ นะคะ JNC หรือว่า Joy and Coin ของเรานะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ดี ๆ ค่ะ ที่จะมานำเสนอนะคะ ภายใต้แบรนด์คริสและคริสทีด้าค่ะนะคะ วันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ก็มีพรีเซนเตอร์สาวสวยนะคะ น้องเอริกาค่ะ น้องบูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างเอ่ย ตอนนี้น้องบูมีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็เล่นละครจบไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นแปลตัวเองมาเป็นนักข่าวค่ะ อ่านพวกข่าวกีฬา
ค่ะ
พวกสปอร์ตต่างๆอะค่ะนอกนั้นก็อีเวนต์ปกติค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากเป็นนี่พรีเซนเตอร์นะคะ
พรีเซนเตอร์นะคะ
ของคริสและคริสทีด้าแล้วมี คนทักหรือว่าตอบรับอะไรยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ ก็จริงๆก่อนหน้านี้บูเองก็มีปัญหาเรื่องผิวหน้านู่นนี่นั่น เพราะว่าด้วยความที่เวลาเรามาทำงานอย่างเงี้ยสปอตไลท์เอยทุกอย่างเอยผิวเราก็ดูเหี่ยวบ้างหรือบางทีดูไม่สดชื่นสดใสจนกระทั่งมาเจอพี่คริสเนี่ยค่ะพี่คริสแนะนำให้หนูใช้แล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์คน
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ดูผิวสดใสขึ้น
ใช่คนก็จะถามว่าเอ้ยไปทำอะไร